ขณะนี้ทั่วโลกกำลังประสบกับปัญหาและได้รับผลกระทบจากภาวะโลกร้อน ประเทศไทยของเราก็เช่นเดียวกันครับ หลายจังหวัดถูกประกาศให้เป็นพื้นที่ประสบภัยแล้ง หนึ่งในนั้นก็คือจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งมีพื้นที่ที่ประสบภัยแล้งแล้วทั้งสิ้น สิบ อำเภอด้วยกันนะครับ วันนี้ทีมงานจิตอาสาโตโยต้าคนจริงสร้างสุขปี สาม จึงได้ลงพื้นที่และจัดหานวัตกรรมมาบรรเทาปัญหาการขาดแคลนน้ำให้กับเกษตรกรชาวสวนผัก การปลูกผักใช้น้ำน้อยเป็นอย่างไรไปติดตามชมครับ
โตโยต้าคนจริงสร้างสุขปีสาม
ผลกระทบจากภาวะโลกร้อนนะครับทำให้ปีนี้น้ำในลำคลองต่างๆในตำบลพระพุทธอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครราชสีมาเนี่ยแห้งขอดมากกว่าปีที่แล้วครับทำให้เกษตรกรที่ปลูกผักเป็นอาชีพหลักเนี่ยต้องประสบปัญหาการขาดแคลนน้ำอย่างมากเลยนะครับคุณผู้ชม เช่นที่ผมยืนอยู่นี่ครับเขาเรียกว่าลำบริบูรณ์นั่นเองครับดูครับมันแห้งมากเลยครับคุณผู้ชม ชาวเกษตรกรหลายคนนะครับพยายามที่จะหาวิธีการในการเพาะปลูกโดยการใช้น้ำให้น้อยที่สุด เพื่อว่าพวกเขาจะได้มีน้ำใช้ในตลอดฤดูกาลนั่นเองนะครับ
ขอร้องให้พี่น้องประชาชน งดทำนาปัง มาช่วยกันปลูกพืชที่ใช้น้ำน้อยนะครับทางการประปาภูมิภาคกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ก็กำชับให้พี่น้องประชาชนช่วยกันประหยัดน้ำ
แม่น้ำลำคลองต่างๆที่เป็นเส้นเลือดหลักหล่อเลี้ยงผู้คนและสวนผักในตำบลพระพุทธ อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดนครราชสีมา ทั้งคลองชลประทาน คลองลำบริบูรณ์ ซึ่งรับน้ำมาจากเขื่อนลำตะคอง ที่ไหลผ่านตัวเมืองนครราชสีมา ก่อนจะมาสุดปลายสาย ไหลออกแม่น้ำมูล ที่ตำบลพระพุทธแห่งนี้ ต่างแห้งขอดจนเห็นก้นคลอง ชาวสวนผักตำบลพระพุทธจึงได้รับผลกระทบโดยตรง ไม่มีน้ำที่จะรดแปลงผักอย่างทั่วถึงและเพียงพอ เกษตรกรชาวสวนผักหลายคน จึงปรับเปลี่ยนวิธีการรดน้ำแบบเดิมมาใช้วิธีการแบบน้ำพุฝอยแทน โดยการรวมเงินกันสูบน้ำจากคลองชลประทาน ขึ้นมาเก็บไว้ในที่เก็บน้ำของตัวเอง แล้วค่อยปั๊มน้ำออกมาเข้าระบบน้ำพุฝอยด้วยไฟฟ้า แม้จะต้องใช้เงินในการจ่ายค่าไฟเพิ่มขึ้น แต่ก็ดีกว่าปล่อยให้ผักแห้งตายเพราะนั่นหมายถึงรายได้ที่ต้องสูญเสียไป
น้ำตอนนี้แห้งขอดเลยครับ คือชาวสวนบอกผมเนี่ยถ้ามีเป็นที่เก็บกักน้ำนะครับก็ช่วยกันสูบเข้ามาเก็บกักแล้วก็แบ่งปันกันลด
พี่น้องตำบลพระพุทธตอนนี้ต้องการมากที่สุดเลย คือวิธีการปลูกผักที่ใช้น้ำน้อยที่สุด และประหยัดมีน้ำใช้พอจนถึงเดือนพฤษภาต้นฝนนะคะ
คุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมอยู่กับพี่กัญญาดุชิตานะครับ ซึ่งพี่เขาเป็นเจ้าหน้าที่มูลนิธิวนเกษตรเพื่อสังคม ซึ่งได้ผ่านการเรียนรู้นวัตกรรมการเกษตรโดยใช้น้ำน้อยจากประเทศกัมพูชามาครับ หลังจากนี้ครับเราทั้งคู่จะลงพื้นที่ไปสำรวจนะครับ แล้วก็นำนวัตกรรมนี้ไปแก้ปัญหาการขาดแคลนน้ำให้กับชาวบ้าน
ทีมงานโตโยต้าคนจริงสร้างสุขปี สาม ได้ลงพื้นที่ไปสำรวจและได้ข้อสรุปว่าความต้องการของชาวสวนผักตำบลพระพุทธคือทำอย่างไรให้การปลูกผักในภาวะขาดแคลนน้ำนี้ได้ผลดีด้วยวิธีการที่ไม่ยุ่งยากซับซ้อนชาวบ้านสามารถทำเองได้และเป็นอุปกรณ์ที่หาได้ง่ายในชุมชนโดยไม่สิ้นเปลืองพลังงานและค่าใช้จ่ายมากนัก
ทางกัมพูชาเขาก็จะเปลี่ยนจากการปลูกผักแนวราบมาปลูกผักแนวตั้งลดพื้นที่ในการใช้น้ำแล้วก็ลดการสูญเสียน้ำอะค่ะก็หลังจากที่ไปเรียนรู้ก็นำมาแลกเปลี่ยนกับหลายกลุ่มอะค่ะก็คือได้ไปแชร์กับกลุ่มสวนผักคนเมืองไปทางกลุ่มแม่ทารวมถึง
ครับ ครับ อืม
เครือข่ายวนเกษตรวิธีนี้มันจะทำให้แก้ไขปัญหาภัยแล้งที่เขาประสบอยู่
ครับ
ลดการใช้น้ำพี่คิดว่าแก้ปัญหาที่ที่ชาวบ้านกำลังประสบอยู่ตอนนี้ได้
จากความสำเร็จของนวัตกรรมนี้ที่กัมพูชาซึ่งพื้นที่เป็นดินปนทรายไม่อุ้มน้ำทั้งยังมีน้ำสำหรับเพาะปลูกน้อยเช่นเดียวกับตำบลพระพุทธที่กำลังเผชิญอยู่นี้ดังนั้นการปลูกผักน้ำน้อยด้วยท่อ พี วี ซี จึงน่าจะตอบโจทย์และแก้ปัญหาให้กับชาวบ้านอย่างได้ผลและตรงจุดเพราะการปลูกผักใช้น้ำน้อยด้วยท่อ พี วี ซี นี้มีจุดเด่นอยู่ที่การใช้น้ำอย่างคุ้มค่าทุกหยดและจำกัดมิให้เกิดการสูญเสียน้ำโดยเปล่าประโยชน์ทั้งยังช่วยประหยัดน้ำลงได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากเดิมที่ต้องรดน้ำผักทุกวันเปลี่ยนมาเป็น สอง วันรดน้ำผักเพียงหนึ่งครั้งเท่านั้น นอกจากนี้ยังสามารถประยุกต์นำของเหลือใช้ในชุมชนมาใช้เป็นแปลงผักได้อีกด้วยเรียกว่าใช้ทรัพยากรที่มีอย่างคุ้มค่านับเป็นการช่วยลดโลกร้อนได้อีกทางหนึ่ง
องค์ความรู้ในการปลูกผักโดยใช้น้ำน้อยด้วยท่อ พี วี ซี นี้น่าจะสามารถช่วยแก้ปัญหาให้กับเกษตรกรในการขาดแคลนน้ำที่ตำบลพระพุทธอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครราชสีมาแห่งนี้ได้นะครับเนื่องมาจากภัยแล้งและก็ภาวะโลกร้อนนั่นเองสัปดาห์หน้าครับห้ามพลาดกับภารกิจสร้างสุขกับโครงการโตโยต้าคนจริงสร้างสุขปีสามครับห้ามพลาดนะ
ชุมชนใดที่มีปัญหาต้องการให้โครงการโตโยต้าคนจริงสร้างสุข หานวัตกรรมเข้าไปช่วยเหลือแก้ไขปัญหาให้กับชุมชนของท่าน ก็สามารถแนะนำมาได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยเรียลทีวี ดอท คอม ครับ